เพื่อนๆรู้กันไหมครับว่ายันที่เราเลือกใช้สมุดภาพใน Chaos ที่เราอัพกันน่ะเราอัพได้ตรงสายตามที่เราเล่นจริงๆหรือเปล่า เอาละครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆชาวแฟนเกม Undecember กันอีกเช่นเคยกันนะครับใน part นี้นะครับเราก็จะมาว่าด้วยเรื่องของการอัพสมุดภาพในเสา Chaos และก็การเลือกหายันที่เราจะเอาไปใส่ในตัวละครของเรานะครับว่าเรามีหลักเกณฑ์ในการเลือกและก็การอัพเสาแบบไหนให้มันเกิดประสิทธิภาพสูงที่สุดแต่ก่อนอื่นนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยอยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up แล้วสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆอัปเดตข้อมูลข่าวสารใหม่ๆก่อนใครก็อย่าลืมที่จะกดติดตามกดไลค์คลิปนี้แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราช่อง Zakkanis กันด้วยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาว่าในเรื่องของการอัพสมุดภาพในเสา Chaos กันหน่อยละกันนะครับว่ามันมีผลมากน้อยขนาดไหนผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆท่านก็กำลังงงในส่วนนี้เหมือนกันไอ้นี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณมอด้วยนะครับที่มาอธิบายแล้วก็มาพูดคุยปรึกษากันในส่วนนี้นะครับผมก็เลยแบบว่าเอ้ยไหนๆเราก็สงสัยแล้วก็ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็น่าจะสงสัยเหมือนผมเนาะในรูปปั้นของเสา Chaos นะครับหลายๆคนมันจะมีเรื่องของสมุดภาพในจุดนี้ขึ้นมาในสมุดภาพนะครับมันก็จะมีทางโซนซ้ายทางโซนซ้ายมันเปรียบเสมือนแผนที่นะครับอ่ะคิดง่ายคือแผนที่ที่เราจะไปเจอแต่ละแผนที่แผนที่ไปเรื่อยๆนะครับหรือว่าเป็นชื่อของเสานั้นๆซึ่งแต่ละสถานที่ที่เราจะไปในโซนซ้ายครับมันจะถูกแบ่งออกอย่างชัดเจนเลยว่าใครจะเป็นเรื่องของสายกายภาพใครจะเป็นเรื่องของสายพิษใครจะเป็นเรื่องของพวกสายเวทขยายความเสียหายสายไฟหรืออะไรก็ตามครับทางซ้ายมันจะเป็นจุดที่จะระบุบอกเลยครับว่าเราจะไปทางด้านสายของอะไร ยกตัวอย่างเช่นอ่าเวสเปอร์อ่าถ้าเป็นพิษก็จะเป็นเรื่องของเวสเปอร์นะครับเพราะมันจะมีเรื่องของพิษรุนแรงแมงมุมหนอนแมลงเน่าเสียแล้วก็โรคระบาดอ่าจะเป็นตามนี้ถ้าคุณต้องเล่นหาต้องการหาออฟพิษนะครับซึ่งการ์ดแต่ละอันถ้าต้องการหาแม้กระทั่งยันเหมือนกันฮะเวลาเราต้องการหาเราต้องลงในพื้นที่ของเวสเปอร์ที่เป็นชื่อการ์ดตรงนี้แล้วก็มาลงใน map ที่เป็นแบบนี้เท่านั้นถึงเราจะสามารถได้รับของในพื้นที่เหล่านั้นไปอ่ะแล้วเราจะดูยังไงครับว่าไอ้ map ทางซ้ายกับ map ทางขวาเนี่ยมันลิงก์กันในรูปแบบไหนให้ทุกคนกลับไปที่การ์ดของเราในช่วงแรกเพื่อนๆอาจจะหาการ์ดยากหน่อยนะครับเพราะว่าจะเป็นการ์ด tier หนึ่งแต่พอเราขึ้น tier สูงๆไปเรื่อยๆครับการ์ดมันจะ drop มาให้เราเยอะพอสมควรเลยแต่ละระดับการ์ดจะ drop ตามเสาของเราซึ่งเสาของผมตอนนี้อยู่ที่เวลสิบเจ็ดอยู่ที่ tier เก้านะครับการ์ดที่เราได้ก็จะเป็นประมาณนี้วิธีการดูการ์ดนะครับว่าการ์ดแต่ละใบคือการ์ดอะไรนะครับให้เราคลิกไปที่การ์ดใดการ์ดหนึ่งอ่ะยกตัวอย่างเช่นการ์ด tier ไหนสักอันอ่ะนักตกปลาก็ได้กัน tier เจ็ดนะครับทุกคนเห็นทางด้านซ้ายไหมครับผมเขียนว่ากานิด้า มิราเซติอ่ะอันนี้คือจะเป็นสองจุดนี้อ่ะเราลองดูนะกานิด้ากับมิราเซตินะครับแล้วทุกคนจำตรงนี้ด้วยนะครับว่านักตกปลา ตรงนี้นะ โอเค แล้วเรากลับไปดูที่สมุดกันอีกรอบนะครับแล้วก็เลือกหา กานิด้า นี่นะครับ การนิด้ามิราเซติ จะเป็นการนี้ เมื่อเราดูการ์ดแล้วนะครับ จะเห็นไหมว่า tier เจ็ดเมื่อกี้จะเป็นเรื่องของนักตกปลา อ่า เห็นไหมก็ตรงกันแล้ว อย่างนี้มันก็จะตรงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ อย่างต่อไปไอ้การ์ดแต่ละ tier มันแตกต่างกันยังไง แล้วเราจะดูเรื่องของ tier การ์ดในรูปแบบไหน อันดับแรกครับ การ์ดมันจะถูกเรียงเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใช่ไหมครับ ตั้งแต่ tier หนึ่งจนถึง tier ห้า ทุกคนก็นับง่ายๆครับ ลำธารคือ tier หนึ่งไปจนถึง tier ห้า อ่ะ อันนี้คือ tier ห้า และพอ tier หกถึง tier สิบครับ มันจะกลับมานับที่ลำธารอีกครั้งหนึ่ง เป็น tier หก tier เจ็ด tier แปด tier เก้า แล้วก็ tier สิบ อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้ อ่ะ แล้วเราลองกลับไปดูในเรื่องของการ์ดอีกสักรอบแล้วกันนะครับว่า เออ มันจะเป็นในรูปแบบไหน เอาการ์ดที่ อ่ะ นี่แล้วกัน มันจะมีนักตกปลาใช่ไหมครับ ที่เป็นของ tier เจ็ด แล้วผมก็มีอันนี้เป็นเหมือนกันนะครับ tier สอง เห็นไหม ทุกคนเห็นความเหมือนกันไหมก็คือเป็น tier สองกับ tier เจ็ดมันลิงก์กันตามลำดับตัวเลขที่ผมขึ้นให้ทุกคนดู หนึ่ง จะตรงกับหก สอง จะตรงกับเจ็ด สาม จะตรงกับแปด สี่ จะตรงกับเก้า และห้า จะตรงกับสิบ อันนี้เวลาการเลือกการ์ดที่เราจะเก็บ หรือว่าการ์ดที่เราจะนำไปใช้หรือว่าลงใน dungeon นั้นนั่นเองอันนี้จะเป็นวิธีการเลือกการ์ด ส่วนวิธีการอัพต่อมานะครับ อยู่ที่ว่าเพื่อนๆน่ะเล่นสายอะไร ในจุดนี้คือแล้วแต่เพื่อนๆนะว่าถ้าเล่นสายพิษก็เลือกอัพการ์ดที่เป็นของพิษไปนะครับ นี่ก็คืออ่ะเล่นสายพิษก็อัพไป พอเราเลือกได้แล้ว เลือกอัพได้แล้ว จากนั้น มันจะมีเรื่องของเอฟเฟกต์ตรงนี้ในการ์ด ไอเอฟเฟกต์พวกนี้ครับ มันจะเปิดให้เราตามเลเวลเสานะครับ ถ้าเสาเราเลเวลสิบแปดเนี่ย ผมก็สามารถปลดช่องที่สามได้ วิธีการปลดก็ใช้วัตถุดิบที่ drop ในแผนที่นั้น มันเรียกว่าอะไรนะ หรือว่าเราสามารถหาจากหอคอยได้ครับ มันจะเป็นเม็ด ไม่รู้ว่าผมมีอยู่หรือเปล่านะ อ่ะ มันจะเป็นผลึกดาว อันนี้จะใช้ผลึกดาวในการปลดอยู่ที่ประมาณสิบ แล้วก็เวลาการอัพแต่ละเลเวลครับ ก็จะใช้ผลึกดาวในการอัพขึ้นไปตามเลเวลเลย ถ้าเลเวลหนึ่งใช้หนึ่งร้อยห้าสิบ เลเวลสอง สามร้อย แล้วก็เลเวลสี่ เลเวลห้าก็อัพขึ้นไปเรื่อยๆ เมื่อเราอัพแล้วมันจะได้เอฟเฟกต์ทางด้านขวาเพิ่มเติมไปด้วยนะครับ ก็ในอัพเลเวลหนึ่งเราจะได้โอกาส drop วัตถุดิบพัฒนา rune ห้าเปอร์เซ็นต์ ในกรณีที่ผมอ่ะสมมติว่าผมเล่นพิษ ผมก็จะเป็นเวสเปอร์เนาะ ผมก็มาดูการ์ดว่าอ่ะผมตอนนี้การ์ดสูงสุดของผมอยู่ที่ประมาณ tier เก้า tier เก้ามันจะตรงกับการ์ดเน่าเสีย เราจะลงแค่เก้ากับแปดอ่ะถ้าผมไหวที่เก้าผมก็ลงอ่ะเน่าเสียกับหนอนแมลงเป็นหลัก แต่ถ้าผมลงไม่ไหวก็อาจจะแบบอ่ะเพิ่มแมงมุมมาด้วยก็คือจะเป็นโซนสามโซนนี้ วิธีการเลือกครับ เราจะเลือกในรูปแบบของการเพิ่มโอกาส drop นะฮะ ก็จะมีโอกาส drop essence มาให้เรา มันจะมีโอกาส drop essence หรือว่าเพื่อนๆจะเลือกโอกาส drop ยันก็ได้นะครับ ในโซนนี้ถ้าเราอยากได้ยันที่มันตรงสายกับที่เราเล่น ผมแนะนำว่าให้เลือกโอกาส drop ยันมาหนึ่งชิ้น จากนั้นให้เลือกอันที่สองเป็นเรื่องของโอกาสพบภูภูในที่นี้ก็คือกอบลินที่เราเรียกกันนั่นแหละนะครับ ก็คือโอกาสพบให้มันมากที่สุดนะฮะ ก็จะเป็นสองอย่างนี้ที่จะลิงก์ เพราะว่าเราจะทำในจุดนี้เพื่อที่จะได้ไปหา ยันในอนาคตด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นส่วนของการเลือกอัพสมุดนะครับเพื่อนๆ ในส่วนของการหายันนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนคงจะสงสัยนะว่าเราจะทำยันในรูปแบบไหน การเลือกเซตยันมีผลมากน้อยขนาดไหน อันดับแรกครับทุกคนไปที่เครื่องหมายตกใจตรงนี้ก่อน ยันที่นี้นะครับ ในช่วงแรกอย่างที่ผมเคยบอกเพื่อนๆไปเนาะ ในช่วงแรกเราไม่ต้องเน้นอะไรมากครับ เน้นหาอันที่เป็นนี้ ออฟรองตรงนี้ ซึ่งข้างล่างจะเป็นยังไงเราไม่ต้องไปใส่ใจครับ หาตรงนี้ไปก่อน จนกระทั่งเพื่อนๆสามารถปลดยันได้หมด หรือว่าใกล้จะหมดแล้ว เราค่อยเริ่มหา tier ยันที่มันสูงมากขึ้น ในการหา tier ยันที่สูงมากขึ้นนะครับ ทุกคนจะเห็นข้างล่างนี้ไหมครับ มันจะมีเขียนว่าของพรของฮามาลบวกสิบแปดนะครับ แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์พรของฮามาลซึ่งไอพรตรงเนี้ยกับเอฟเฟกต์พรมันมีผลสอดคล้องกันนะครับ คือเราจะสามารถใช้เอฟเฟกต์พรนั้นๆได้ก็ต่อเมื่อ พรตรงเนี้ยรวมกันตรงกับเงื่อนไขเอฟเฟกต์พรที่เราต้องการใช้ เช่นถ้าเป็นสายกายภาพก็ต้องใช้เรื่องของฮามาลฮามาลในแผนที่สมุดภาพก็จะมีระบบบอกนะครับว่าอยู่ในโซนไหนนี่ถ้าเป็นสายกายภาพก็จะเป็นของอ่านี่ไงฮามาลฟิเล่นะครับถ้าเป็นสายกายภาพก็ลงในโซนนี้ไป โอกาส drop ยันชิ้นนี้จะ drop ในโซนของฮามาลเท่านั้นนะครับถ้าตรงกับสายเนาะ ถ้าเราเล่นเป็นสายกายภาพก็มาหาที่นี้เป็นหลักนะครับ อ่านี่คือวิธีการลิงก์ในการหายันแล้วนะ อย่างต่อมาครับ ที่เราต้องการทำก็คือว่าเราจะทำเซตของยัน ให้ทุกคนไปที่ เครื่องหมายตกใจอีกรอบหนึ่งนะครับ เห็นทุกคนตรงนี้ไหมก็คือ ข้อมูลพร อ่าก็คือแต่ละอันมันก็จะมีระบุบอกนะครับ เราก็สามารถดูได้ว่า เอ้ยตอนเนี้ย ยันที่ผมใส่เนี่ยเราใช้เอฟเฟกต์อะไรอยู่ ซึ่งผมใช้แค่เอฟเฟกต์ฮามาเดียว เป็นพลังชีวิตบวก สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ารวมกันแล้วได้ ยี่สิบเจ็ด แต้ม หรือว่า ยี่สิบเจ็ด หน่วยนั่นเอง แต่ละระดับมันจะใช้แตกต่างกันเข้าไปนะครับ ในจุดนี้อาจจะใช้ยันที่เป็นประเภทเดียวกันก็ได้ครับ จะเล่นเป็น สอง สอง หรือว่า สาม สาม ก็ได้ แต่เท่าที่ผมดูมาแล้ว สาม สาม น่าจะง่ายที่สุดแล้วนะครับ เป็นยันประเภทเดียวกัน สาม ชิ้น เนี่ย ต้องดูที่ค่าพรเนาะ ให้ตรงกันอยู่ สาม ชิ้นนะครับ เราจะได้เอฟเฟกต์มา โอกาสที่จะตกอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะสูง แล้วเราก็จะได้เรื่องของความเสียหายกายภาพบวกอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามารถดูเอฟเฟกต์ข้างล่างนี้ก็ได้ครับ มันจะขึ้นว่าเอฟเฟกต์พรที่กำลังใช้อยู่ หรือว่าไปดูนี่ก็ได้ข้อมูล option ว่าเราตอนนี้เราได้อะไรไปแล้วบ้าง เห็นไว้ว่าตอนนี้ผมได้แค่เอฟเฟกต์โซนด้านบนเท่านั้นเลยนะครับ โซนด้านบนเท่านั้นเลย ถ้าผมต้องการโซนที่มันตรงกับข้างล่างของผมเพื่อเนี่ยผมก็ต้องหาเรื่องของคาถามา แล้วก็มาดูกันว่าเออในจุดนี้มันเพิ่มความเสียหายผิดปกติ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องใช้พรของอะไร ถ้าเป็นพรของเรื่องของความเสียหายผิดปกติ แล้วก็มาดูแต่ละอัน อันนี้จะเป็นเรื่องของอะไร ความเร็วการโจมตีของหน้าไม้ ต้องเล่นของสไปก้า เราก็ต้องไปหาเรื่องของสไปก้าว่าเออถ้าเราเป็นสายอ่า summon หน้าไม้สไปก้าอยู่ตรงไหน นี่นะครับสไปก้า ก็จะเป็นของยันประเภทหน้าไม้ แล้วก็พวกของตามสายเราหรือว่ายันก็จะ drop ในจุดนี้ตามที่เราต้องการลงเหมือนกัน ก็สามารถเลือกอัพในจุดนี้ไปได้นะครับ แล้วยันที่เรามีครับ เราสามารถนำมาหลอมรวมหรือว่านำมาเลื่อนขั้นเป็นระดับ rare ได้ในกรณีที่เราได้ระดับ magic แนะนำว่าหา tier สูงๆไว้จะดีกว่านะครับ หา tier สูงออฟตัวนี้ให้ตรงออฟตัวนี้ให้ตรง และข้างล่างก็ต้องตรงกันด้วย เพื่อที่เราจะสามารถทำให้มันแบบไปเป็นระดับได้ ซึ่งมันจะยากในจุดนี้นั่นเองก็คือก่อนจะหาตัวนี้ให้ตรง ข้างล่างก็ต้องตรงด้วย คือมันต้องตรงอยู่สองอย่างหลักๆเลยนะสองอย่างแล้วก็อย่างที่สามก็ต้องตรงของเราเช่นเดียวกันนะครับ เพื่อสามารถหาดูยันแต่ละอันที่เรามีไปได้นะครับเดี๋ยวผมลองดูดิว่า ผมเหลือยันให้เพื่อนๆดูหรือเปล่า อ่ะผมก็เหลือยันอยู่นะครับ อันนี้จะเป็นยันของครัสโตครัสโตบวก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เราจะได้เรื่องของความเสียหายธาตุ ห้าสิบ ถ้าเราได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ แต่ค่าหลบหลีกอยู่ที่ เจ็ดสิบสาม อ่า แล้วก็นี้ออฟนี้มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ส่วนนี้เราก็มาดูเรื่องของอะไรโบเรอัลนะฮะ ก็จะมีระบุบอกก็จะเป็นค่าป้องกันความเสียหายระยะใกล้ นี่ก็ต้องเล่นอย่างนี้ ใครเล่นความเสียหายกายภาพระยะใกล้ระยะไกลอันนี้ก็มาดูในจุดนี้ไป หรือว่าใครจะเล่นถึกก็ดูจากจุดนี้เช่นเดียวกัน ส่วนวิธีการเลือกอัพนะครับ เราต้องไปที่ร้านค้าเนาะ มันจะมีเรื่องของไอเทมที่จะสามารถมาเลื่อนได้นะครับแม้ก็จะมีเรื่องของ Essence ยันอัพเป็น rare นะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็น Essence เปลี่ยนแปลงยัน rare ก็อันนี้จะใช้ประมาณอยู่ที่ สี่สิบ นะครับหนึ่งชิ้นใช้ สี่สิบ ส่วนใหญ่ก็น่าจะซื้อได้ไม่จำกัดนั่นแหละ ก็ใครแบบว่าอยากอัพถ้ามันตรงแล้วเป็น rare ตรงแล้วก็อัพไปนี้ไปได้นะครับ ก็จะได้ออฟเพิ่มมาอีก หนึ่ง ช่องในกรณีที่เราได้เป็น rare นั่นเอง เห็นไหมจะเป็นประมาณนี้ จะเป็นช่องที่สอง ส่วนถ้าเป็น magic นะครับ จะได้แค่ช่องเดียวเท่านั้นนะครับ ตำนานก็น่าจะได้เพิ่มอีกช่องหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการอัพเสาบวกเรื่องของการเลือกใช้ยันให้ตรงกับสายของเรา ในจุดนี้เพื่อนๆต้องมาดูเลยก่อนนะครับว่าสายที่เราจะเล่นเนี่ย เราจะเล่นไปเรื่องของสายอะไร เพราะว่าหลังจากนี้การเปลี่ยนของแต่ละครั้งครับ ไม่ได้เปลี่ยนเรื่องของ Zodiac อุปกรณ์กับ skill แล้วนะ ก็จะมีเรื่องของยันเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วก็เสา Chaos เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับสำหรับ part นี้คงเป็นเพียงเท่านี้นะฮะ ถ้าผิดพลาดประการใดผมขอกราบประทานอภัยกันด้วยนะครับ แล้วก็ถ้ามีข้อมูลตกหล่นที่ผมไม่ได้พูดถึงหรือว่าผมข้ามไปเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมใต้คลิปนี้ได้อีกนะครับสำหรับ part นี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ